ชมกีฬาแนวใหม่ บอลโดรน นึกว่าควิดดิชในโลกของมักเกิล ถ้าใครเป็นแฟนภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับกีฬาที่มีชื่อว่าควิดดิชซึ่งคล้ายกับกีฬาฟุตบอลนะครับแต่ว่าต้องขี่ไม้กวาดบินแข่งขันกันทำประตูที่อยู่บนเสาสูงเสียดฟ้า ล่าสุดกีฬาแนวนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับเมื่อมีทีมพัฒนาการแข่งขันกีฬาใหม่ที่มีชื่อว่าโดรนซ็อกเกอร์โดยให้ผู้เล่นบังคับโดรนทรงกลมบินทำประตูได้ คล้ายกับการเอากีฬาควิดดิชและฟุตบอลมาผสมกันครับ การแข่งขันกีฬานี้เคยไปจัดแสดงในงานนวัตกรรมและเทคโนโลยี CES 2024 ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งจากภาพจะเห็นได้ว่ามีโดรนบินที่ถูกล้อมรอบด้วยเปลือกทรงกลม บินว่อนไปมาภายในสนามตาข่าย โดรนบินเหล่านี้เป็นหนึ่งในการแข่งขันโดรนซ็อกเกอร์ซึ่งดูแลโดยสหพันธ์โดรนซ็อกเกอร์นานาชาติ และมีการจัดการแข่งขันอย่างจริงจัง ไม่แพ้กับการแข่งขันฟุตบอลที่เราเห็นทั่วไปเลยครับ การแข่งขันของแต่ละทีมนะครับจะกำหนดให้มีนักบินทั้งหมด 5 คน คอยดูแลควบคุมโดรนบิน 5 ลูก ซึ่งแต่ละลูกนะครับเมื่อชั่งน้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้ว จะต้องหนักไม่เกิน 1.2 กิโลกรัม โดยทั่วไปจะมีนักบิน 1 คนที่ต้องทำหน้าที่เป็นกองหน้า ส่วนอีก 4 คนนะครับสามารถเล่นเป็นกองหลังหรือว่าตำแหน่งอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้อีกทีมทำประตูได้นั่นเองครับ โดยประตูจะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตร และลอยอยู่กลางอากาศสูง 3.5 เมตร แต่ละทีมจะต้องช่วยป้องกันไม่ให้โดรนของฝ่ายตรงข้ามนะครับ บินลอดผ่านห่วงประตูไปได้ ในขณะเดียวกันก็ต้องช่วยคุ้มกันให้กองหน้าของเรานั้นทำประตูอีกฝ่ายให้สำเร็จเช่นกัน โดยการทำประตูจะเกิดขึ้นเมื่อนักบินบินผ่านประตูวงกลมของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งจะเรืองแสงสว่างขึ้นมาเมื่อมีการทำประตูสำเร็จนะครับ ซึ่งลักษณะการเล่นกีฬานี้ก็อาจจะทำให้แฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์นึกถึงกีฬาควิดดิชได้เหมือนกัน โดยหนึ่งในผู้ชมงานให้สัมภาษณ์กับสื่อรอยเตอร์สว่าเธอรู้สึกทึ่งกับการออกแบบเกมนี้มาก ทำให้เธอนึกถึงกีฬาจากภาพยนตร์ที่เธอชื่นชอบ จนทำให้แฟนคลับอย่างเธอถึงกับต้องหยุดยืนดูเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้นะครับทีมผู้พัฒนาและผู้จัดการแข่งขันหวังว่าการแข่งขันโดรนซ็อกเกอร์จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจเรียนรู้วิธีการบินโดรน และมีส่วนร่วมกับกีฬาชนิดนี้เพิ่มขึ้น โดยปัจจุบันนะครับนับตั้งแต่มีการก่อตั้งกีฬาดังกล่าว ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมีทีมแข่งขันมากกว่า 2,000 ทีมแล้วครับ